บ่อยู่บ่อยู่แท้
แม่นอีหลี
อยู่บ่ล่ะล่ะ เอาไปทำมองได้ล่ะคือจั่งสิอยู่ หึ
ตั้งหันละจ้ะอยู่บ่ได้บ่ นี่
หลวงปู่นี่จบปอเอกเนี่ยมาปอเอกอ่าหลักสูตรก็เป็นยังบริหารอีกคือเก่า ให้เรียนเหรอหรือไง เออ ไม่ว่าหรอก
อันฉันไม่อมล่ะไม่อม ไม่อมนิ้ว เอาออก เอามาใส่นะ
เออเลยนั่นน่ะเขาก้นบาทดี
รอถวายก่อนเซ ใช้บัตรบมาบอก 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 เอ้า
โอเคถ้าบุญอยู่บน
เอานึกว่าอ้ายไป เปียวฉันหลงเธอเธอข่าวมาก แต่ว่าหนูต้องลงคอนิดนึง
ลงแล้ว
แต่ว่าแขนโอเคอยู่ balance
เพราะหนูว่าหนูลงหนัก
อุ้ย ได้ตอนด่ามาพอดี
อยู่โรงเรียนกูหัดทำหมา
เป็นไงประมาณเลยบอก
เอ้ยยายนะ
รีบมาใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้
อันนี้เอามาถวายครับหนึ่งเหรอ ถ้าไม่เอาของ
ไปใส่เกือบมา ไปทำไม ไปใส่บ่ไปโลก
นะเบิ้ม ติดออมเฮียนเลย ติดออมเฮียนเลย
หลังจากปิดเทอมมานาน อาชีพเสริมค่ะ รับไปค่ะ อย่างเฮ็ดอย่างเสียเสีย เอาแมวตาเออ อะไรใหม่ๆ เพิ่งฝึกงานวันแรกนะคะ
ปักผู้พนาปักบอกเขา
หมาแม่มาเอาทุ่มแม่มันคุ้มมันน่ะ
เอาไว้พระพร้อมๆกันเด้อ
อันนี้ยอดถวายโบสถ์อันนี้สร้างโบสถ์อันนี้ถวายค่ะ เออนั่นแหละก็อันนี้
เสริมนี่ประกาศอย่างเดียวเลยเนี่ย
หมื่น
ถอยหลัง ว่าท่านได้เขากระเป๋าที่จะสิจ่ายแล้ว
ประกาศให้
จะสิตื้นมาวันไหนเนี่ย
อันนั้นเจ้าภาพ
อ๋อ เนี่ย สิจ่ายสดๆเนี่ยพอถึงนาทีเนี่ยหมื่นแปดเนี่ยเดี๋ยวเราสิได้กับว่าหินน่ะ ได้เขากระเป๋าจะเชื่อ เขากระเป๋าจะเชื่อ
ไปใส่สิไปใส่ จะไปไหนหนูจะไปไหน
ทำไมให้น้องเดินอ่ะ
กดแล้วออกไปแม่
เอาเอาถุง คนโดนคนเจาะลงบาทเดียว ช่วงบาทเดียวเพื่อนสามบาท
บาทเดียวจังไหนมันสิเลิก
สามบาทเอามันไหล คน
เอายัง
น้ำยา เอาเอาข้างทางไงเอาเอาไปเนี่ย
ว่าเอายัง ไป
ข้างทางนั่นน่ะมันใหญ่ไหม
มันเต็ม
คนเลย คนหลาย คนละเดียว
ว่าแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเงี้ยเงี้ยสิ
โอ้ ว่าอีกว่าอีกก็มันสิว่าหลงโค้งไหมล่ะ ยาก เวลานั่น มันใหญ่ๆดิล่ะ บ่เนี่ยใหญ่
สารคดี
น้ำเลยล่ะกว่าน้ำเลยล่ะคุณลูกไปหาขวดน้ำมา
ขวดน้ำขวดน้ำน้ำขวดน้ำเด้
ไปเตรียมน้ำไม่หยาดใส่ถุง
เดี๋ยวขวดน้ำเยอะหมดเลย ไม่เกือบกับมา มาคนช่วยกัน
คนคนแล้ว
ไป
เดี๋ยวได้
ได้ กลับเลยล่ะ
ใช่บาทเนี่ย
ได้ล่ะ
ครับ ไปให้ไปสิบล้านยี่สิบล้านแล้วว่าไง
เอามา
ไปจะทูบไปก็ว่าได้ทูบปะ
แม่นี่บอก
บ่แม่นบ่แม่น
เออใส่ใส่นี่ก็ได้แน่สักหน่อยแน่
เออใส่ในหันใส่ในถุง
เบิดแล้วบ่วันทุกเบิดแล้วบ่
เมื่อเราบอกทูบมันก็ประตู
เอาหาสิบล้าน
เอาพ่อมจะ
แกไปแล้วพี่
โอ้ยว่าวันนี้ไปไหนเจ๊
เบิดแล้วบ่
ขวดเดียวไปซื้อไว้ไว้
แม่น ก็เสียวลงนี่จักหน่อยอยู่แต่ว่า
รับกรรมเลย ไม่ใช่ตู้มัน
แล้วเราบอกมาดามหมดละ
มาดาม
ก่อน
เบิดแล้วบ่
เอาแล้วไปแล้วไปลูก
แล้วบ่
ไฟสิไหมทูเบิดก่อน
โอ้ย ความร้อนความเปล่า
ลูกหลานมาส่งหลาย
อืม
เดี๋ยวพวกงานน่ะบ่
มาให้กัน
ไปเด้อตาเอ้ย เวลาเพิ่นจะไปเปีย
เอาโจใส่
แม่ใส่เลย
ใส่มันเอาเลี้ยวเอาเอาไปมันจะออก ใส่ตู้มันใส่ใส่ปั๊บไป
นอนลงอันนั้นน่ะอันนี้อันนี้นอนลง
นอนลง
ผูกใส่หลาน
ผูกผูกผูกส่งมา
จังไดโอ้อันนั้นเออโอ้อันนั้นเออ
เอาลูกหลานเก็บจับหาง
ยับยับเขาเด้อล่ะ
ยับเขา
เอาบานนี้มาแบกขึ้นมาลูก
มามา
ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นสวรรค์สั้นฟ้างงงงเลยตัวเนี่ย
น้ำมาน้ำมาน้ำมา
ขวดน้ำครับขวดน้ำ
ยาน้ำอยู่ในขุมเนี่ย อย่าจูดากันเด้อล่ะ
ไปแล้วผู้ใดผู้เราเราไปแล้วพ่อใหญ่ตู่ ไปหายายเทียนแล้วอยู่ทั้งสวรรค์แล้ว
จับกับแม่โลดจับสบาย
มันสิบ่ใหม่ป้าซะบ่ละทูบแม่ มามาฟังได้บ่เชื่อกันสิบ่ใหม่ป้าซะบ่
ลูกของยังแฟนอยู่
เนี่ยเด้อใบไม้แห้งๆนะชวนแล้วเข้าไป ใบไม้
เอายายทูบเอายาย
ใส่แล้วใส่แล้ว บอกอันนี้จะไปใส่ตู้
ใส่ตู้
อ่ะลงแล้วแล้ว
ลงแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่แม่เรายิบแล้ว
ไปไปที่กองเลย
โอ้ยว่าสิลูกได้อยู่
วันนี้เพิ่นเลี้ยงหมดข่อยก็มาลักขวดตัวบัดนี้ อันผู้นี้ก็ออกไปอยู่สักคนนึงเป็นหานี่แหม
ไอ้เอื้องไอ้เอื้อง หากันบ่เห็น
มีว่าเขาขายใหม่รู้เนี่ย
พักเนื้อไปกับเสีย
สวยมาก
พูดว่าตีเรา
ไปแล้ว
อ่าฝ่ายเด็กไปเด้อตาตู้เอ้ย รางวัลที่หนึ่งอยู่เอามาคุยกับเราน่ะเด้อ
จ้อนเนี่ย
กับกับน้ำเลยที่บ่บ่แยก ไปกวดแม่กับน้ำ
แม่อย่าจับสิ้นขึ้นมันบ่สวยว่ะจับให้หยัง
มันยางยากเลยแล้ว มันลาม มันลามยางยากกันคือ
ลาม